สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกสิพามาเบิง หาดทรายขาวครับ อยู่กลางของหรือกลางแม่น้ำโขงนะครับ ระหว่างประเทศไทย และแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ หาดทรายขาวนี่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เป็นประจำของทุกปีนะครับ น้ำจะลดลงมากก็จะเห็นเป็นหาดทรายขาวอยู่กลางของหรือกลางโขงนะครับ ความยาวของหาดทรายนี่ก็อยู่ประมาณ
เห็นอยู่
เป็นช่วงๆนะครับ ช่วงหนึ่งก็ประมาณเกือบ ร้อยสองร้อยเมตรนี่นะครับ
แต่ว่านี่ยังไม่เคยมา
ไม่เคยมา
ไม่เคยเลยใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คือเหมือนกับขับรถท่องเที่ยวไปเรื่อยๆก็ไปทำงานด้วยเที่ยวด้วยประมาณนี้
ประมาณนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว
อ๋อเหรอคะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแขวงสะหวันนะเขต
จังหวัดต่อไปคือจังหวัด
ของฝั่งประเทศลาวเฮานะครับผม
ถ้ามันไกลมาก ระหว่าง
ระวังทาง
ระหว่างกะแล้วเราค่อยเช้าเราก็
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวหาดทรายขาวอยู่กลางแม่น้ำโขงของจังหวัดมุกดาหารเด้อครับเด้อ
เหมือนที่เราพักที่ขอนแก่น ถ้าจะรวดเดียวก็ไม่ไหว รวดเดียวก็ไม่ไหว
เมื่อวานมาก็ บ่ายสามแล้วครับ
ไปสาม
จะมาเลยไม่ไม่เอาดีกว่า
ก็เลยว่าไปสงสัยจะไม่รอด
จะมาถึงนี่เลยไม่เอาดีกว่าเรา
ขอค้าง ขอค้างขอนแก่น
ขอนแก่นกันดีกว่า
เออ
ตอนเช้าค่อยออกมา
สังเกตว่าไม่พักเมืองรองมีแต่พักเมืองหลักก็เลย ที่ดูก็คือพักพักแวะตามเมืองหลักทั้งนั้น